สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SURGIDOC นะครับ วันนี้นะฮะมี topic นะฮะดีๆนะที่อยากจะมาแชร์ให้กับ Subscriber แล้วก็ผู้ฟังทุกท่านอีกแล้วนะฮะ เรื่องวันนี้เนี่ยนะครับอยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวโรคมะเร็งนะฮะแต่นะเป็นโรคมะเร็งที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะฮะวันนี้จะมาแชร์ใน part ที่ ข้อห้ามต่างๆนะฮะที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคมะเร็งเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามันถูกต้องกันจริงหรือเปล่าถูกต้องกันกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ามีข้อไหนจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ข้อห้ามเลยกันแน่นะฮะโอเคมาถึงอันแรกนะฮะ มีคนหลายๆคนเนี่ยเคยพูดนะฮะว่า ถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยอย่าไปกินเนื้อสัตว์ อย่าไปกินอาหารที่มีโปรตีนเยอะอย่าไปกินไข่นะฮะเพราะว่ากินแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะยิ่งมะเร็งจะยิ่งโตไวโตเร็วจะยิ่งลามนะฮะอันนี้จริงหรือเปล่านะฮะ คำตอบก็คือผิดนะฮะไม่จริงเลยนะฮะ คนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ย ควรจะต้องกินอาหารที่มีโปรตีนสูงมากกว่าคนปกติ ทั่วไปด้วยซ้ำนะฮะคือกินโปรตีนเนี่ยให้ได้สัดส่วนเนี่ยเทียบเท่ากับคนที่เล่นกล้ามเลยฮะ ปกติแล้วมนุษย์เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราจะร่างกายเราจะใช้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ 0.8 ถึง 1.2 กรัม per กิโลนะต่อวันนะสมมุติคนไข้หนัก 60 กิโลกรัมเนี่ยควรจะต้องมีโปรตีนเข้าไปในร่างกายอย่างน้อยประมาณสัก 60 กรัม เป็นอย่างน้อยนะฮะแต่ในกลุ่มคนไข้ที่ เป็นมะเร็งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการนะฮะโปรตีนต่างๆเนี่ยเพื่อใช้ในการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันใช้ในการซ่อมแซมนะฮะเซลล์ต่างๆที่มันมีการเสียหายไป ใช้ในการต่อสู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเคมีบำบัดนะฮะซึ่งพอให้พวกนี้ไปเนี่ยแน่นอนนะร่างกายเรื่องของเซลล์อะไรต่างๆก็จะมีปัญหานะครับตัวคนไข้เองก็จะนีดพลังงานต้องการพลังงานต่างๆเนี่ยมากขึ้นเพื่อไปสู้กับมันเพราะฉะนั้นคนไข้มะเร็งเนี่ย จะต้องการโปรตีนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยประมาณสัก 1.5 กรัมขึ้นไปหรือบางคนเนี่ยอาจจะนี้ถึง2กรัม per กิโล per day นั่นหมายว่าหนัก60กิโลกรัมเนี่ยนะฮะอาจจะต้องการโปรตีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ90ถึง120กรัม per day นะครับแน่นอนนะฮะว่าจากตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ยืนยันแล้วนะฮะว่า กลุ่มคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีข้อห้ามเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานเนื้อสัตว์การกินไข่การกินอาหารที่มีโปรตีนสูง กินได้เลยเต็มที่นะฮะขอโปรตีนสูงๆเยอะๆเพียงแต่ว่าอาหารเนื้อสัตว์ที่หลายๆคนชอบพูดกันเนี่ยไปเข้าใจกันผิดนะฮะคือไปเข้าใจว่า ห้ามกินเนื้อสัตว์ทุกอย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เราบอกว่าเอ้ยอย่าไปกินเนื้อสัตว์อะไรบางอย่างที่อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งหรือเป็นความเสี่ยงต่อเซลล์มะเร็งอื่นๆเช่นพวกอาหารเนื้อแดงแปรรูปนะฮะแฮมเบคอนไส้กรอกอย่างนี้เป็นต้นอันเนี้ยเรามักจะหลีกเลี่ยงนะฮะว่าโอเคอย่าไปกินมันหรือของพวก ไม่ไหม้ทอดๆอะไรเงี้ยนะไปกินหมูกระทะไปกินเนื้อกระทะนะฮะแล้วแบบไหม้เกรียมอย่างเงี้ยไม่ควรแต่กินหมูกระทะกินเนื้อกระทะได้แต่แบบระดับความสุกกำลังโอเคอย่างเงี้ยครับไม่ไหม้จนเกินไปก็ถือว่าทานได้นะฮะมาถึงอันที่2นะฮะ ต้องจดมานะฮะเพราะว่า ผมจดมาจากคอมเมนต์ คนไข้แล้วก็จาก commenter ทุกคนนะฮะ จริงหรือเปล่านะฮะที่คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยห้ามกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงเพราะว่าเรามีความเชื่อกันนะฮะว่าการกินอาหารที่น้ำตาลสูงเนี่ยนะครับจะส่งผลนะต่อเรื่องของเซลล์มะเร็งที่มันจะโตไวๆๆสูงขึ้นตามระดับน้ำตาลไปด้วยคำตอบคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เถียงนะฮะว่าการกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยนะครับ มันก็จะโตทั้งตัวเรากับเซลล์มะเร็งเพราะว่าจริงๆแล้วเซลล์ในร่างกายที่เป็นเซลล์ปกติกับเซลล์มะเร็งเนี่ยก็ต้องการพลังงานเหมือนกันซึ่งพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยของมนุษย์เลยเนี่ยนะฮะเกิน 70% 80% เนี่ยมันเป็นพลังงานที่เราได้มาจากน้ำตาลนะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราหยุดกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงแล้วมะเร็งจะหยุดตามไปด้วยไม่ใช่นะฮะการที่เราหยุดกินอาหารที่มีพลังงานสูงอาหารที่มีน้ำตาลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนอกจากจะไม่ทำให้มะเร็งเนี่ยมันหยุดโตเนี่ยนะครับมันก็โตขึ้นไปเรื่อยๆหนำซ้ำเนี่ยยังจะทำให้ตัวคนไข้เองเนี่ยนะฮะ ไม่มีพลังงานนะเพียงพอในการที่จะไปต่อสู้กับมะเร็งเพียงพอในการที่จะดำเนินการใช้ชีวิตในแต่ละวันเพียงพอต่อเรื่องการผ่าตัดให้ยาเคมีบำบัดการฉายแสงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็มักจะรับประทานอาหารได้น้อยอยู่แล้วกินอาหารได้ไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับพอเรายิ่งขาดอาหารที่ให้พลังงานสูงๆเช่นน้ำตาลไปอีกเนี่ยนะครับคนไข้ก็จะน้ำหนักลงผอมลงอย่างรวดเร็วนะครับสุดท้ายเนี่ยพอจะไปต่อสู้กับโรคอะไรด้วยวิธีการทางการแพทย์หลายๆอย่างเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้หรือว่าทำได้หรือประสิทธิภาพก็ไม่ดีเท่าที่ควรคนไข้ก็ไม่มีแรงนะฮะที่จะไปทำอะไรเพราะฉะนั้นแล้วอาหารน้ำตาลต่างๆนะฮะกินได้ครับกินได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราหลีกเลี่ยงอาหารพวกน้ำตาลแปรรูปต่างๆแค่นั้นเองนะครับก็ยกตัวอย่างฮะเช่นอาจจะเป็นชีสอาจจะเป็นเนยอะไรเงี้ยฮะหันมากินพวกเป็นข้าวกล้องนะกินอาหารที่ เป็นอาหารธรรมชาติเป็นออร์แกนิกอย่างเนี้ยมันก็จะโอเคกว่านะครับมาดูคำถามที่3นะฮะ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยห้ามกินอาหารทะเลจริงหรือเปล่านะฮะ คำตอบเลยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยไม่ได้ห้ามกินอาหารอะไรเลยนะฮะอาหารทะเลเนี่ยก็กินได้เพียงแต่ว่าเรามักจะหลีกเลี่ยงบอกว่าเอ้ยอย่าไปกินอาหารทะเลที่มันปรุงไม่สุกหรืออาหารทะเลที่มันไม่สดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกินอาหารทะเลได้นะครับสำหรับกลุ่มคนไข้ที่เป็นมะเร็งนะฮะเพียงแต่ว่าต้องมั่นใจว่าอาหารทะเลนั้นเนี่ยมันสดมันสะอาดเพราะว่าอาหารที่มันไม่สดเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งอาหารทะเลเนี่ยพอเรากินเข้าไปเนี่ยปัญหาคือมันจะทำให้เราท้องเสียท้องร่วงนะฮะมีเรื่องของอาการ ลำไส้อักเสบลำไส้ติดเชื้อได้ซึ่งถ้ายังอยู่ในระยะที่เราให้ยาเคมีบำบัดอยู่ภูมิคุ้มกันร่างกายเราเนี่ยมันก็จะอ่อนแอพอมันอ่อนแอเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการอักเสบติดเชื้อ ของตัวลำไส้และมีอาการที่มากขึ้นกว่าคนทั่วไปหรือคนปกติได้เป็นแล้วก็จะยิ่งหายช้ากว่าเดิมนั่นเองเพราะฉะนั้นจริงๆกินได้ครับนะอาหารทะเลกินได้หมดทุกอย่างเพียงแต่ว่าต้องสดสะอาดแล้วก็ปรุงให้มันสุกนะไม่ใช่แบบอาหารทะเลปุ๊บโอ้หมอบอกกินได้ปุ๊บเราก็ไปกิน เขาเรียกว่า หอยนางรมสดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าหอยแครงลวกแบบสดๆเลยอันนี้ไม่ควรนะฮะควรจะทำให้มันปรุงสุกให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับก็ป้องกันพยาธิกับแบคทีเรียได้ด้วยนะครับ คำถามที่4นะฮะคนเป็นมะเร็งห้ามกินผัก ผลไม้จริงหรือเปล่านะฮะคำตอบก็คือจริงๆแล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะฮะอย่างคลิปก่อนๆผมก็เคยพูดไปว่า คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงผักผลไม้โดยเฉพาะผลไม้ที่เป็นผลไม้มีเปลือกนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย การกินอาหารเนี่ยที่บอกให้เลี่ยงเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่ ทีนี้มาดูกันว่าไอ ตัวผลไม้ที่มีเปลือกหรือว่าผักอะไรต่างๆเนี่ยกินได้ไหมคำตอบจริงๆคือกินได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าทำยังไงก็ได้นะฮะล้างให้สะอาดนะครับล้างให้มันสะอาดแล้วผลไม้เนี่ยต้องไม่ใช่ผลไม้ที่เสียนะฮะต้องเป็นผลไม้สะอาดด้วยแล้วก็เป็นผลไม้สดใหม่ด้วยนะครับสุกกำลังดีกินกำลังโอเค เหตุผลคือที่ไม่อยากให้กินผลไม้เปลือกบางเพราะว่า เวลาเราเชื่อว่าพวกเนี้ยมันลอกเปลือกยากแล้วเปลือกเนี่ยมันจะเป็นแหล่งสะสมของพวกเชื้อโรคของสารเคมียาฆ่าแมลงอะไรต่างๆนะฮะที่อาจจะหลงเหลืออยู่ได้จากการกระบวนการในการล้างที่มันไม่สะอาด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรากินเข้าไปมันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อโรคเข้าไปในลำไส้มีลำไส้อักเสบติดเชื้ออะไรพวกนี้ได้นั่นก็เลยเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยบอกให้ ควรจะหลีกเลี่ยงผลไม้เปลือกบางซึ่งผลไม้เปลือกบางเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มที่เป็น ผลไม้ที่เราลอกเปลือกออกยากๆเช่นตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะ องุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแอปเปิลอย่างเงี้ยแต่ผลไม้ที่จริงๆแล้วคนไข้มะเร็งสามารถทานได้เลยนะก็เป็นผลไม้เปลือกหนาขึ้นมาหน่อยนะฮะเช่นกล้วยเราปอกเปลือกได้ง่ายส้มอย่างเงี้ยเราปอกเปลือกได้ง่ายนะครับอันเนี้ยทานได้หรือมะม่วงหรือ มะละกอหรืออะไรเงี้ยก็พอไหวอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเปลือกบางเปลือกหนาเปลือกอะไรก็แล้วแต่ รับประทานได้เพียงแต่ว่าล้างให้มันสะอาดล้างให้มันดีๆนะฮะแล้วก็กินมันยังโอเคไม่มีปัญหาอะไรซึ่งจริงแล้วผักผลไม้เนี่ย มันมีส่วนดีซะอีกนะในการที่จะมีวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุอะไรบางอย่างบางชนิดเนี่ยที่มันทำให้เพิ่ม ในการต้านอนุมูลอิสระนะในการที่จะป้องกันนะการอักเสบการติดเชื้ออะไรต่างๆในร่างกายซึ่งคนในกลุ่มที่เป็นมะเร็งเนี่ยต้องการสารเหล่านี้มากๆนะฮะ อันดับที่5นะฮะคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยห้ามออกกำลังกายหรือว่าห้ามทำงานจริงหรือเปล่าคำตอบเนี่ยจริงๆคือไม่จริงนะฮะคนไข้มะเร็งเนี่ยสามารถที่จะออกกำลังกายได้เหมือนคนปกติทั่วไปเพียงแต่ว่านะฮะเพียงแต่ว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในการออกกำลังกายบางอย่างนิดหน่อยในกรณีที่บางทีเราได้รับยาเคมีบำบัดอยู่แล้วดันเผอิญอาจจะมีเกล็ดเลือดต่ำหรือมีการแข็งตัวของเลือดที่ไม่ดีนะฮะเช่น โอเคเป็นมะเร็งตับเป็นโรคตับรักษาอยู่นะฮะ การแข็งตัวของเลือดมีปัญหาบางทีเราไปวิ่งเยอะๆนะฮะหรือไปออกกำลังกายที่เป็น contact sport ไปเล่นกีฬาฟุตบอลรักบี้บาสเกตบอลมีโอกาสกระแทกแล้วมันขึ้นจ้ำช้ำดำเลือดอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะหลีกเลี่ยงกีฬาพวกนี้แต่การออกกำลังกายโดยทั่วไปเช่นการเดินเร็วการวิ่งจ็อกกิ้งการเดินในลู่เดินชันในลู่วิ่งในลู่การปั่นจักรยานอยู่กับที่อันนี้สามารถทำได้เพราะว่ามีรายงานการวิจัยมาแล้วนะฮะว่าการออกกำลังกายในกลุ่มคนไข้มะเร็งเนี่ยนะฮะนอกจากที่จะช่วยนะทำให้กล้ามเนื้อนะและกระดูกเนี่ยมีการเคลื่อนไหวขยับทำงานตลอดเวลาเนี่ยยังส่งผลนะฮะแต่เรื่องการอารมณ์คนไข้นะลดความเครียดความกังวลได้ช่วยให้คนไข้เนี่ยนะฮะมีสุขภาพจิตสุขภาพกายใจที่ดีขึ้นเพราะว่าบางทีเราได้ออกกำลังกายแล้วก็เดินไปทำนู่นนั่นไปเจอผู้นั้นผู้นี้ไปเจอที่ยิมไปทักทายคนที่ยิมได้ออกกำลังกายได้เสียเหงื่อ ตัวเรื่องของตัวเอนโดรฟินถูกหลั่งออกมาอันนี้มันก็เป็นประโยชน์กับตัวคนไข้นะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ย การออกกำลังกายต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ตัวคนไข้เนี่ยนะฮะ พอเราออกกำลังกายมากๆใช่ไหมฮะเขาก็จะบอกว่า ร่างกายเราจะหิวร่างกายเราจะต้องการที่จะใช้พลังงานเยอะๆงั้นคนไข้กลุ่มมะเร็งนะจะเป็นคนไข้ที่เบื่ออาหารไม่ค่อยอยากกินอะไรแต่พอออกกำลังกายไปเนี่ยการกินอาหารการรับประทานอาหารต่างๆเนี่ยก็จะมีความอยากอาหารมากขึ้นกินได้มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเป็นข้อดีนะฮะออกกำลังกายโลดนะครับการทำงานไม่เกี่ยวนะฮะคนที่เป็นมะเร็งนะไม่จำเป็นที่ต้องหยุดงานนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงรับการรักษาแบบต่อเนื่องตลอดเช่นต้องมาฉายแสงทุกวันจริงๆแล้วเนี่ย สามารถที่จะทำงานอะไรต่างๆได้ปกตินะครับได้ใช้สมองได้ exercise สมอง exercise brain นะฮะพวกนี้ก็จะทำให้สุขภาพจิตก็ดีด้วยนะไปพบปะเจอกับผู้คนต่างๆนะครับโอเคเพราะฉะนั้นออกกำลังกายได้นะครับแล้วก็ทำงานได้ปกตินะครับ อันที่6นะฮะเขาบอกว่าห้ามอาบน้ำบ่อยๆนะในกลุ่มคนไข้ที่เป็นมะเร็งจริงหรือเปล่านะฮะ เพราะว่ากลัวว่าอาบน้ำมากๆเนี่ยนะฮะอาบน้ำบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยป่วยง่ายป่วยบ่อยนะคำตอบแล้วจริงๆเนี่ยไม่ใช่นะฮะการอาบน้ำบ่อยๆเนี่ยดีซะอีกนะฮะหนึ่งนู่นน่ะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดความสดชื่นนะครับหนำซ้ำเนี่ยยังช่วยในการกำจัดเชื้อโรคที่ติดอยู่ตรงผิวหนังของคนไข้ที่เป็นมะเร็งด้วยเพราะฉะนั้นคนไข้มะเร็งเนี่ยภูมิจะต่ำอยู่แล้วพอมีเชื้อโรคติดผิวหนังนิดนึงมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นแล้วการอาบน้ำนะในกลุ่มคนไข้ที่เป็นมะเร็งทำได้อาบได้ปกติฮะจะอาบเช้าเย็นอาบเช้าบ่ายเย็นกลางวันได้หมดเลยไม่มีข้อห้ามอะไรนะครับ อันที่ 7 สุดท้ายฮะก็เป็นเรื่องของ การห้ามนะที่อันจริงๆเนี่ยอันนี้ควรจะต้องห้ามนั่นก็คือห้ามกินสมุนไพรนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็มักจะแสวงหานะฮะไปหาอะไรมาบ้างล่ะก็จะหารูปแบบวิธีการรักษาอะไรต่างๆนะฮะที่คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพตัวเองน่าจะทำให้ตัวมะเร็งเนี่ยมันดีขึ้นมันหายไปนะฮะหรือคนนั้นคนนี้ป้าข้างบ้านนะลุงฝั่งตรงข้ามนะเดินมาคุยกันนะบอกว่าโอเคเนี่ยมันมีสมุนไพรอย่างนู้นอย่างนี้นะดีมากเลยนะของมาจากโรงพยาบาลนั้นมาจากคลินิกนี้มาจากร้านยานู้นนั่นโอ้โหดีมากเนี่ยจัดยาให้คนไข้มะเร็งคนนั้นหายไปเลยฮะไม่รู้หายไปยังไงฮะหายจากโรคหรือหายไปจากโลกนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่สรุปไว้ว่าจริงๆเนี่ยโดยปกติเนี่ยกลุ่มคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยผมมักจะไม่แนะนำให้รับประทานยาสมุนไพรหรือว่าอาหารเสริมที่มีส่วนประกอบของสมุนไพรอะไรอยู่เหตุผลคืออย่างนี้ฮะหนึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้สมุนไพรที่ว่าเนี่ยมันมีสรรพคุณยังไงกันแน่ยังไม่ได้มีการพิสูจนะฮะเพื่อให้เกิด ผลลัพธ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของตัวสรรพคุณของมันว่ามันช่วยในการกำจัดเรื่องของตัวมะเร็งนะกำจัดเรื่องของการโตของมะเร็งหรือช่วยอะไรอันนี้เรายังไม่มีข้อมูลมี data ตรงนี้ในการที่จะมาบอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะฮะแต่เราเชื่อว่าบางครั้งเนี่ยสมุนไพรบางตัวเนี่ยมันจะมีผล ต่อการทำงานของยาเคมีบำบัดที่เราให้นะฮะบางคนเนี่ย โอเคไปได้รับยาเคมีบำบัดอยู่แล้วเสริมยาสมุนไพรไปด้วยมันอาจจะทำให้ตัวยาเคมีบำบัดเนี่ยออกฤทธิ์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะหรือมีผลต่อระดับของยาเคมีบำบัดในเลือดในร่างกายของเราซึ่งอาจจะทำให้เอฟเฟกต์ในการที่จะกำจัดมะเร็งจากยาเคมีบำบัดเนี่ยมันลดน้อยลงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ควรนะฮะอันที่3เลยก็คือ หลายๆคนเนี่ยนะฮะหนีนะไปเลือกการแพทย์ทางเลือกนะฮะก็คือไปเลือกการแพทย์ที่โอเคละไปเอายาสมุนไพรอะไรมาแทนแต่เราหนีทางเลือกหลักนะเราไม่เอาทางเลือกเราไม่เอาทางเลือกหลักเราไปเอาทางเลือกรองนะฮะทางเลือกหลักคือโอเคละหลังผ่าตัดเสร็จเราก็ไปให้ยาเคมีบำบัดไม่เราปฏิเสธยาเคมีบำบัดนะเราไม่อยากให้ยาเคมีเพราะกลัวว่าได้ยาเคมีแล้วจะไม่ไหวจะไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเลยหนีเลยฮะไปเลือก การแพทย์ที่เป็นทางเลือกรองลงมาเป็นการแพทย์ทางเลือกที่เป็นสมุนไพรสุดท้ายเนี่ยผมเคยมีคนไข้คนหนึ่งนะฮะเป็นมะเร็งลำไส้ฮะผ่าตัดดีแต่เป็นระยะ3คือกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะ กระจายที่ต่อมน้ำเหลืองก็ให้ยาเคมีบำบัดซะสิ6ครั้ง8ครั้งก็ให้ไปปรากฏคนไข้ให้ไปได้ประมาณสัก2ครั้งนะฮะคนไข้ผมก็นัด follow up คนไข้ มาอีกทีหนึ่งที่ประมาณสักครึ่งหนึ่งการให้ยาเคมีบำบัดปรากฏว่าเอ๊ะ คนไข้เนี่ยมาแล้วรอบเนี้ย ผมก็ดูประวัติทำไมประวัติคนไข้เหมือนได้แค่รอบ2แล้วรอบ3รอบ4หายไป ก็เลยถามคนไข้คนไข้บอกว่าอ๋อพอดี มีคนรู้จักกันที่หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้บอกว่าถ้าเป็นมะเร็งลำไส้ตรงนี้ให้มากินยาสมุนไพรตรงนี้แทนยาเคมีได้เลยปลอดภัยกว่าก็ไปกิน ไอตัวยาสมุนไพรปฏิเสธการให้ยาเคมีบำบัดคือไม่ได้มาให้เลยนะครับผลปรากฏฮะคือผมก็ไม่ได้ไปห้ามอะไรนะก็คือพยายามที่จะแนะนำแล้วแหละแล้วก็อินดักให้เขากลับมาอยู่ในระบบกลับมาอยู่ในการแพทย์ที่เป็นสายปกติ คุณลุงก็ไม่เชื่อคุณลุงก็บอกว่าโอเคขอลองทางนี้ก่อนอะไรเงี้ยสรุปพอผ่านไปที่ประมาณ6เดือนผมก็เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ซ้ำนะฮะแล้วก็เจาะเลือดค่ามะเร็งอะไรปรากฏว่าค่ามะเร็งมันเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็เอ็กซเรย์รอบแรกไม่เจออะไร พอผ่านไปอีกสัก6เดือนเราเอ็กซเรย์ซ้ำอีกทีหนึ่งนะปรากฏว่าเฮ้ยรอบนี้มันมีตัว ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยตรงบริเวณใกล้ๆกับขั้วหลอดเลือดใหญ่มันโตขึ้นนะฮะมันโตขึ้นแล้วก็ผ่านไปสักปีนึงมันก็กระจายไปที่ตับนะมะเร็งก็กลับมาแล้วครับก็สุดท้ายก็มาให้ยาเคมีบำบัดอีกทีนึงแต่ว่ามันก็คงสายไปแล้วนะฮะเพราะว่าให้ตอนแรกสุดมันก็จะดีกว่า efficacy ประสิทธิภาพประสิทธิผลอะไรต่างๆมันก็จะดีกว่านะครับก็สุดท้ายก็กลายเป็นว่า คุณลุงก็อยู่ได้ไม่นานนะครับนะก็อยู่ได้แป๊บๆก็เสียไปนะครับก็กับอีกคนไข้บางคนที่ให้ยาเคมีบำบัดตลอดนะฮะใน pattern แบบเดียวกันก็โอเคคนนี้ก็อยู่ได้เป็น10 ปี20 ปีบางคนก็ไปเสียชีวิตหรือไปตุยจากโรคอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคก็ทั้งหมดนะฮะนี่ก็จะเป็นเรื่องของ7ข้อนะฮะที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของตัวโรคมะเร็งนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครนะฮะเห็นคลิปนี้นะฮะมีประโยชน์นะฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งแชร์ไปให้กับคนรู้จักเรานะฮะที่เราอยากจะ ให้คำแนะนำดีๆนะฮะให้ข้อมูลดีๆชุดความรู้ทางสุขภาพดีๆให้กับเขาต่อไปนะครับก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SURGIDOC ทุกคนนะครับก็ก่อนอื่นนะฮะผมรู้สึกขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะฮะที่ให้การติดตาม นะครับใน Channel SURGIDOC แห่งนี้เนี่ยมาตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำมาเนี่ยก็ประมาณปีกว่าๆแล้วนะฮะตัวผมเองนะฮะณวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าอยากจะยกระดับนะฮะแล้วก็เพิ่มช่องทางนะครับในการติดต่อกับเพื่อนๆสมาชิกนะฮะที่ ติดตามนะใน Channel SURGIDOC อยู่หรือว่าเป็นบุคคลทั่วไปนะฮะที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับโดยที่ผมเนี่ยจะมีการสร้างนะฮะเป็นตัว Line Open Chat นะครับ ลักษณะมันเหมือน Line Group เนี่ยครับก็จะเป็น Line Open Chat นะฮะที่เปิดให้ ท่านสมาชิกทุกท่านนะฮะหรือว่าใครก็ตามเนี่ยที่มีความสนใจเนี่ยสามารถที่จะจอยเข้ามาใน Open Chat นี้นะครับเพื่อที่จะได้มาสอบถามข้อมูลนะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ ชุดความรู้ทางสุขภาพต่างๆที่อยากรู้นะฮะหรือว่าฟังคลิปเกิดความสงสัยนะฮะแล้วมีคำถามต่อนะฮะสามารถที่จะมาถามใน LINE Open Chat นี้ได้นะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะ มาให้คำตอบนะฮะเกี่ยวกับความรู้ต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆเนี่ยเป็นระยะระยะแล้วก็ถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางแล้วก็เป็นการเพิ่มความใกล้ชิดนะฮะระหว่างตัวผมเองกับ ท่านสมาชิกทุกท่านนะฮะที่ได้ติดตามกันมานะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราติดต่อกันผ่านจอตรงนี้มันห่างไกลกันเหลือเกินนะฮะเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้เข้ามาดูคอมเมนต์ตลอดซึ่งบางทีมันก็จะทำให้เราเนี่ยกว่าผมจะไปตอบเนี่ยข้อมูลมันอาจจะคลาดเคลื่อนหรือว่าเลยไปแล้วนะฮะในณความเป็นปัจจุบันก็เลยคิดว่าถ้ามันมี ช่องทางตรงนี้นะฮะที่จะเพิ่มความเรียลไทม์นะฮะเพิ่มความปัจจุบันทันด่วนมากขึ้นนะครับข้อมูลอัปเดตมากขึ้นแล้วก็เราได้ติดต่อกันอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีกับเรื่องของการทำคอนเทนต์สุขภาพต่างๆเนี่ยให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านมากกว่านะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยว ในช่วงนี้นะฮะผมก็ create แล้วฮะตัว Line Open Chat นะครับเดี๋ยวผมจะ อัพนะครับช่องทางนะฮะในการที่จะคลิกเข้าสู่ Line Open Chat เนี่ยไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้นะฮะก็สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ในทุกๆคำบรรยายใต้วิดีโอเนี่ยนะฮะก็จะมี Line Open Chat นะฮะที่สามารถที่จะกดเข้ามาจอยได้นะฮะแล้วก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นับแต่นี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ฝากติดตามนะฮะแล้วก็เข้ามาร่วมสนุกกันเข้ามาคุยกันนะครับก็ยินดีนะฮะที่จะมาให้ความรู้ทางสุขภาพเพื่อยกระดับสุขภาพของคนไทยต่อไปครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ